อุลตร้าแมนช็อก <coughs> เฮ้ยเปิดตัวยากก็อย่างนี้เลยนะ เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับวันนี้ก็ <laughs> มี skin ตัวละครที่ผมคิดว่าผมชอบมากๆนะครับทุกคนครับคือมันเป็นตัวละครแบบการ์ตูนในดวงใจสมัยยุคแบบกรุงศรีอรุโณทัยนะครับพูดไปเรื่อยแล้วก็คือการ์ตูนที่มีชื่อว่าอุลตร้าแมนนั่นเองนะครับ <laughs> คือผมบอกไว้ก่อนนะครับคือจริงๆแล้วผมเห็นตัวละครตัวนี้แล้วก็ skin ตัวนี้มาได้วันสองวันแล้วบ้างแต่ว่ายังไม่มีตังค์เติมไงเออวันนี้ก็เลยมีเวลานะครับผมก็เลยจับมารีวิว skin ตัวละครตัวนี้นะครับดูตื่นเต้นเหมือนได้ของเล่นใหม่เลย <laughs> ยิ่งกว่าตัวละครแบบ Legendary อ่ะเออแต่ก่อนอื่นเนี่ยทุกคนอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่กดไลค์ให้ผมนะครับรักทุกคนนะครับจุ๊บๆโอเคซึ่งตัวละครตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นตัวละครหรือว่า skin นะครับแต่ว่ามันเขียนว่าทหารใหม่โปรตอนใช่ไหมครับพร้อมกับปืนระดับ epic ด้วยนะเดี๋ยวเราจะลองมาดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเราไปลุยกันเลยดีกว่าซึ่งรูปแบบการเปิดนะทุกคนเห็นไหมว่ามันจะเป็นเอ้ยมันไม่ใช่ skin หรอมันคือตัวละครเฮ้ยจริงจังแล้วทุกคนดูหน้าดิครับคือ <laughs> มันคืออุลตร้าแมนชัดๆเลยอ่ะคือแบบผมไม่รู้ว่า จี เอ็ม เนี่ยคิดยังไงนะครับแต่ผมคิดว่าต้องมีเค้าโครงของอุลตร้าแมนมาแน่ๆครับทุกคนแต่ตอนนี้ครับโอ้โหก็เป็นเลขมงคลเหลือเกินนะครับเงิน C ของผมก็มีอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าร้อย โอ้โหแบบเป๊ะๆเลขโคตรสวยแล้วก็ ซี พี ผมอ๋อสวยเกินไม่อยากให้มันสวยขนาดนี้ เก้า ซี พี ครับเดี๋ยวผมต้องไปทำการเติมแล้วแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูของกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะอันนี้ก็จะเป็นเฟนิกซ์นะครับเป็นเฟนิกซ์ที่โอ้โหดูเท่อะเออทุกคนดูเท่เลยอะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเวลาที่เราเล่นเนี่ยแล้วเราไม่ได้ใส่ scope ด้วยครับมันจะเป็นยังไงอะทุกคนดูดิคืออันเนี้ยมันเหมือนมี scope ติดไว้อะแต่เราแบบไม่ได้ติดนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองสุ่มแล้วเราลองไปดูนะครับแล้วก็นี่ครับผมแมนโอวอลครับซึ่งแมนโอวอลตอนนี้ก็กำลังมาแรงนะครับทุกคนดู skin ดิ โคตรเฟี้ยวแล้วก็ ไอ ซี อาร์ หนึ่ง ครับวิบวับวิบวับส่วนอื่นๆก็ประมาณนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะเข้ามาเช็คมาดูบ้างแล้วแหละแต่ว่าการเปิดนะครับทุกคนผมบอกได้เลยว่าการเปิดอันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันคุ้มแล้วก็ง่ายนะครับง่ายกว่าการเปิดแบบ Lucky Draw อีกนะครับเพราะว่า Lucky Draw เนี่ยการเปิดแต่ละทีนี่แบบโหเปอร์เซ็นต์ออกยากมากบางทีผมก็เหมามาตลอดเลยนะครับแล้วก็เสีย ซี พี แบบ เก้าพัน หนึ่งหมื่น อะไรขึ้นไปเลยนะครับแต่อันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเสียสักประมาณ หกเจ็ดพัน หรือเปล่านะอันนี้ลองเดาดูแต่ว่าผมจะลองเติมไปให้เยอะๆเลยละกันนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปเติมกันเลยดีกว่าครับเติมที่ไหนนะ เฮ้ยเพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะมีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะนี่ไงล่ะ Over Top Up ร้านเติมเกมชั้นนำสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพียงแค่สามขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง เลือกแพ็ค สอง โอนเงิน สาม ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะใช่ไหมล่ะเพียงเท่านี้ก็รอ ซี พี เด้งเข้าตัวได้เลยหากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เอาละครับผมเติมมาเรียบร้อยครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ซี พี โอ้โหถ้ามันไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปนะครับ <laughs> โอเคในการเปิดกล่องนี้เนี่ยผมก็ลืมอธิบายไปเมื่อกี้ก็คือการเปิดกล่องเนี่ยทุกคนเห็นไหมว่ามันจะมีการให้เราดูด้วยนะครับว่าซื้อไปแล้วกี่ครั้งกี่ครั้งนะถ้าเราซื้อไปสิบครั้งก็การันตีเอ่อของที่มันเป็น epic หรือว่าตัวละครนี่แหละครับหนึ่งครั้งนะครับหรือหนึ่งรางวัลนั่นเองถ้าเราเปิดไปสามสิบนะครับก็จะได้การันตีอีกหนึ่งครั้งอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดแบบสิบกล่องอะไรแล้วกันนะครับก็ลดจากหกร้อย ซี พี เหลือห้าร้อยสี่สิบนะครับไปครับสิบกล่องแรกเป็นไง วู้ฮู้ ปั๊บ โอ้โห นึกว่าได้แล้วใจหายหมด ปั๊บ โอ้โห เฟเนกมาแล้วว่ะ เฮ้ยมาเร็วกว่าที่คิดไปเยอะ มาแล้วครับผมเฟเนกครับห้าร้อย ซี พี ตัวละครต่อเฮ้ย Oh my god วู้ฮู้โหทุกคนเฮ้ยสิบกล่องแรกได้เลยเหรอโอ้ very good very good <laughs> ทุกคนผมเติม ซี พี ไปทำไมเยอะวันเนี้ย กล่องเดียวได้เลย ไม่ใช่กล่องเดียวดิสิบกล่องได้เลยโอ้โหดวงดีโอ้โหผมใช้ดวงเดือนนี้หมดไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราลองไปเซตดูแล้วกันเดี๋ยวผมจะมาเซตใน บี อาร์ แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเล่นใน เอ็ม พี มันก็ไม่เห็นตัวละครนะครับนี่ครับมันเป็นตัวละครเลยนี่เองเดี๋ยวผมลองติดกระเป๋าดูแล้วกันว่ามันจะหายหรือเปล่าเออมันหายจริงๆครับทุกคนไม่ติดอ่ะดีแล้วดูดิ โอ้โห มาเลยครับอุลตร้าแมน โอเคผมทุกคนก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูก่อนละกันว่า skin เฟเน็กเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับนี่เลย ให้ทุกคนคือนี้ผมไม่ได้ใส่อ่า scope นะครับเวลาซูม เฮ้ยมี scope ให้ฟรี โอ้ต้องมารีวิวเลยครับจังหวะนี้เดี๋ยวผมต้องมาทำคลิปรีวิวให้ทุกคนแน่นอนครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะดูยากกว่าเดิมหรือเปล่านะ เฮ้ยแต่ถือว่าโกงมากเลยนะคือเวลาที่เราเล่นใช่ไหมทุกคนเราก็แค่เล็งให้มันอยู่ในกรอบอะเดี๋ยวผมจะลองนะ ไหนวะ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้โห scope โกง โอ้เกินไป เกินไปหรือเปล่าเบเบ้ เกินไปเกินไปหรือเปล่าเบเบ้เกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่าเบเบ้ อือหือ อะไรอะไรอะไร รู้จักพี่น้อยไป อะไรอะไรครับ อะไรอะไรไม่ตายไม่ตายไม่ตายนอนดิครับ อะไรครับโอ้โหทุกคน เอ้ยเดี๋ยวผมต้องมาทำคลิปรีวิวให้ทุกคนแน่นอนเลยครับแล้วก็จะสอนแต่งด้วย ตีล่ะ โอเคทุกคน <laughs> โอเคป่ะเดี๋ยวเราเอาไปลุยใน บี อาร์ กันเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเฟเด็กเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแต่ทุกคนก็ลองคอมเมนต์มานะครับว่าอยากให้ผมทำหรือเปล่าโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปลุย บี อาร์ กันเลยแล้วกันครับ โอ้ไม่นะครับทุกคนคือคลิปนี้เนี่ยผมมาเล่น บี อาร์ ยี่สิบ วี ยี่สิบ นะครับก็เพื่อที่จะมารีวิวตัวละครใช่ไหมแต่ว่าเกิดปัญหาไมค์ดับครับตอนอัดผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรมันเป็นมาสักประมาณ สองสาม รอบแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะหาซื้อไมค์ใหม่แล้วก็จะแก้ปัญหานะครับแล้วเวลามันดับเนี่ยผมก็ไม่เห็นว่ามันดับด้วยนะครับต้องขอโทษทุกคนด้วยเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยก็ให้ทุกคนดูตัวละครนี้แล้วก็จะตัดช็อตที่มันได้ยิงบูบูแล้วกันนะครับจะได้เห็นว่าตัวอุลตร้าแมนนี่เนี่ยมันโกงขนาดไหนแล้วก็มันสวยขนาดไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะตัดให้ทุกคนรับชมในช่วงที่บวกเลยละกันนะครับต้องขอโทษจริงๆนะเดี๋ยวถ้าใครอยากให้ผมใช้ตัวละครนี้ไปเล่นอะไรบ้างก็คอมเมนต์มานะครับแล้วก็สำหรับแมตช์นี้บายครับผม <laughs>